ของบวงสรวง ผลไม้มงคลนะครับ ไข่ต้มหัวหมูนะครับ ที่ได้นำมานะครับ จัดเรียงใส่ทุกทิศเลยนะครับ
คุณท่านได้มีเมตตามาทำพิธี เพราะว่างานท่านเยอะ เสร็จจากนั้นท่านจะมีเมตตาจะมาลงอักขระหรือเจิม อิฐเงินอิฐทองและแผ่นฤกษ์ วางเสร็จแล้วเราก็หันหน้ามาทางด้านนี้ หันหน้าทางด้านนี้ น้อม เอา ทุกคนทำตามพราหมณ์เด้อ เดี๋ยวเบิ่งพราหมณ์ เบิ่งพราหมณ์ เรากราบท่านเจ้าคุณก่อน ขอถวายการต้อนรับคณะทายกทายิกา ตอนนี้ขออนุญาตท่านเจ้าคุณยืนตรงนี้แป๊บเดียว หลาย อันยังยายกันอยู่ทุกหมู่ไม้ไพรพนอม ทั้งจอมเขาและห้าวป่า ทุกประเทศทาห้าวเขา ทุกแถวเถาเถื่อนถ้ำ ทุกท่าน้ำและวังป่า ทุกสาขาและป่าไม้ ทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกล ทั้งอยู่ในเฮือนซานบ้านซอง อยู่ในเขตปองคูหา อยู่ในวัดในวาในศาสนาอันรุ่งโรจน์ อยู่ตามโบสถ์และวิหาร ตามสถานลานพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่ อยู่ศาลาหลังเก่า อยู่ศาลาหลังใหม่ ในกุฏิองค์พระเจ้ากรุงพระภูมิเจ้าลี้ องค์พระผู้มีฤทธิ์เดชกล้า อินทร์อยู่ฟ้าให้ตัดส่องสรญาณ ลงมาบันดาลให้งานพิธีวางศิลาฤกษ์ โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชราจารย์ ได้มาเป็นประธานลงอักขระแผ่นทอง แผ่นเงิน และแผ่นฤกษ์ได้ ณ โอกาสนี้ด้วยเทอญ สาธุดังๆ พร้อมกัน สาธุ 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 เพียงตามีไว้เพื่ออะไร มีไว้ตั้งแต่ครั้งโบราณกาล มีสี่มุม มุมละหนึ่งศาล ในศาลนั้นมีเครื่องบูชา ขอแสงแห่งเทียนที่ท่านได้จุดไปเมื่อสักครู่ ขอแสงแห่งพระบารมีธรรม จงเกิดขึ้นโดยฉับพลัน สถานพิธีประกอบพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ ด้วยอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวดา เทพยดาเจ้าทั้ง 16 ชั้นฟ้า ทั้ง 15 ชั้นดิน ปู่ฤาษี 108 พระองค์ท่าน เสด็จเข้ามาร่วมประกอบพิธี ประทับพลับพลาพิธีบวงสรวง ณ นี้ ต่อไปจะได้ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วเจ้าค่ะ
อยู่แล้วเจ้าข้านะครับ พระแม่ธรณีอยู่แล้วเจ้าข้า จึงขอเชิญพระแม่ธรณีรับโภชนาหารที่ตั้งไว้เบื้องล่าง พร้อมทั้งทวยเทพเทวาเสด็จมาเป็นประธานในพิธี เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ โอมศิวะนารายณ์ ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย ขอท่านท้าวไทย สิ่งใดอันประเสริฐ ณ ศิวะนารายณ์ ขอบารมีแม่พระธรณี เปิดธรณีสาร ณ กาลบัดนี้ อินทรี ณ วัตตสโน โอมมะปฏิ อินทรา อินพรหม อินสะ แม่ทั้งห้าพระองค์ ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อม ขอบารมีพระแม่ธรณี จงเปิดธรณีด้วย ณ กาลบัดนี้ ลูกจะทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ประทานพรขอความสำเร็จให้บังเกิดกับคณะสงฆ์ ขอความสำเร็จให้บังเกิดกับคณะศรัทธาผู้ที่มาร่วมบริจาคจตุปัจจัยสร้างมณฑปหลวงพ่อโสธร พร้อมทั้งคณาจารย์ด้วยศิษยาสานุศิษย์ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมประกอบพิธีบวงสรวงหลวงพ่อโสธรหรือสถานที่แห่งนี้ ขอความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์พูนผล เกิดโชค เกิดลาภ เกิดสมบูรณ์พูนสุขกับทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมประกอบพิธี ณ สถานที่แห่งนี้ ได้ ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สักขี ข้าพเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในช่อชั้นกามาพจรสวรรค์ กาเม อันอยู่ในกามภพอันนั้นจังหวัดวง จะรูเป เทพดาเจ้าที่ดำรงอยู่ในอรูปภพ คิริสิขะระตะเต เทพดาเจ้าที่อยู่ในห้วยมหรสนพสิงขรเขตยุคนธรเขา จันตลิกเข เทพดาเจ้าที่แน่นาวในอากาศ วิมาเน อันอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง ทีเป เทพดาเจ้าที่อยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่ รัตถี เทพดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในเรือนหลวง จะคาเม เทพดาเจ้าที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะลุวันนาคาหาเน เทพดาเจ้าที่อยู่ในหมู่ไม้ไพร พฤกษาสาร เคหวัตถุ เขเต เทพดาเจ้าที่อยู่ในบ้านเรือนและไร่นา เทพดาเจ้าที่อยู่ในพื้นภูมิประเทศ Cayantu devā ข้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมช่วย Jalathalavisame เทพดาเจ้าที่อยู่ในน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน Yakkhagandhabbanāgā ทั้งยักษาและคนธรรพ์พนาคราชผู้เป็นใหญ่ Tiṭṭhantā santike yaṃ เทพดาเจ้าที่อยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบล Munivaravacanaṃ ข้าพเจ้าว่าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหน อันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชะ Sādhavo me suṇantu ข้าขออัญเชิญเทพดาอันเรืองเดช ซึ่งสิงสถิตอยู่ในอมรพิมานเมรุ เมืองฟ้า Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ข้าพเจ้าว่าขอบเขตจักรวาล จงมาสโมสรสมาน ณ สถานที่นี้ นี้ นี้เทอญ สั่นกระดิ่งแฮงๆ คือ บริเวณนั้นจะเป็นยังไงแล้วแต่ มันเป็นธรรมชาติของศิลปะ ไม่มีใครที่ไหนทำแล้วแสดงออกแบบนี้หรอก ล้ม ไม่ล้มนะ ถือว่านอนเหนื่อย <coughs> โอ ทิตวา อาจริยปาทัง เม สกลิยา สัมพิทยายัง สัพพะโหสัง วินัสสันติ สิริเทพะเอยา วิโยธยมัง มเหสุรัง ปทวสัง วิสุทธเทเวสสัมโพธิพยสัง เทหมันตุโมลสี โอม พระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตังเปยยปริวารา เอหิสโทยะ อาคัจฉันตุ ปริปุญจันตุ สวาหายะ นะมามิ ศิรสา นาโค ปฐวิยัง ปริภาระโต สุขสัมปติสัพพทา ปุริมทิสัง ทัตถรัตโท จะ มหาราชา ทิสาภาเขเตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จา สุปพยัญชนะสัมปันนัง ปริปุญชันตุ มหาเทวาติ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงงามยิ่งนัก มีกงจักรทั้ง 108 ประการ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ทรงเสด็จไปแล้ว ทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพาน วางศิลาฤกษ์มณฑปที่เกาะลอย วัดบ้านหนองจิก ที่จะได้นิมนต์หลวงพ่อโสธรมาประทับในชีวิต ขอให้ได้รับแต่ความสำเร็จในพิธีบวงสรวงพญานาค หรืองานสมโภชที่จะมีการลอยกระทงในมื้ออื่นหรือพรุ่งนี้ ขอในวันนี้ใช่ไหม แล้วแต่ ขออิทธิอำนาจแห่งบุญบารมี จงช่วยประสิทธิ์ เปิดทั้งสี่ทิศ เปิดทั้งแปดทิศ เปิดฟ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจารย์โต พรหมรังสี ขอบารมีและเขตประเทศไทย ได้ประสาธิประทานพรให้สำเร็จชัยมงคลแด่ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมพิธีในวันนี้ ผู้รำร่ายรำในกรุงเทพมหานคร ทั่วทุกเขต บัดนี้ได้โอกาสศิลาฤกษ์ หลวงพุทธมณฑป หลวงพ่อโสธร ได้ ณ กาลบัดนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะตถาคโต สิทธิเตโชชโย นิจจัง
ร่วมโรงทานนะครับ โรงทานก็เปิดแล้วนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ทีมงานของต้อมป้ายนะครับ
อีสานเอ้ย สะออนดี สะออนล้น สะออนใจคนกว้างสดใส ม่วนคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มี เฮ็ดบุญตามฮีตตามคอง ฮีต 12 คอง 14 ยิ่งเป็นบุญประจำปี คนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสากข้าวประดับดิน พอฝนรินนำเจิงนา นกตูมลงหาปลา ร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลิน